ตอนนี้นะคะกำลังผลิตของเรานะคะก็มีมากกว่า หนึ่งพัน ตันต่อเดือนนะคะ เราก็ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะก็ Certify มาหลายปีแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็จะแบ่งตามระบบการพิมพ์ค่ะ ระบบการพิมพ์แรกนะคะที่เราได้ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาก็คือเราจะมีระบบการพิมพ์ Flexo นะคะ แต่ระบบการพิมพ์ก็จะพิมพ์ได้ถึง สาม สี มีเม็ดสกรีนนะคะ เหมาะกับสินค้าที่อยากจะลดต้นทุน หรือว่า เพื่อช่วยในเรื่องของการขนส่งอีกประเภทหนึ่งนะคะก็จะเป็นสินค้าประเภทกล่อง ออฟเซ็ต ค่ะ จุดเด่นของเรานะคะก็คือในเรื่องของการดีไซน์ค่ะ เป็นสิ่งที่ยากมากๆที่เราจะพยายามให้บรรจุภัณฑ์โดดเด่นและแตกต่างกว่าคู่แข่ง เราก็จะไปเข้าไปช่วยลูกค้าคิดทำยังไงที่ต้นทุนของลูกค้าจะถูกลงทำยังไงให้กล่องเล็กที่สุด สามารถโหลดของขึ้นตู้ได้มากที่สุด หรือว่าใช้เวลาในการแพ็คน้อยที่สุดนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราพยายามจะเข้าไปเติมเต็มให้กับลูกค้าช่วยลูกค้าแก้ปัญหาให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องระบบคุณภาพเนี่ยคือสำคัญมากนะคะ เราจะไม่สามารถทำงานผิดให้กับลูกค้าได้เลย งานของเราจะต้อง perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โครงการ Digital MDIC กับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โครงการนี้เนี่ยก็ได้มาเติมเต็มในสิ่งที่เรายังขาดอยู่นะคะ ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ เข้ามาช่วยให้ความรู้นะคะ เราคิดว่าเรารู้ในมุมของธุรกิจของตัวเองอ่ะดีพอ แต่บางทีการที่มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาช่วยเราก็ได้จุดประกายในสิ่งที่บางทีเราก็อาจจะคาดไม่ถึงอะค่ะ มันเหมือนว่าเราได้มีเส้นทางหรือมีช่องทางใหม่ๆให้เราได้เดินต่อไปได้ง่ายขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาไปเรียนรู้ด้วยตัวเองอะค่ะ